มื้อนี้ลงมาลงทงลงทาเด้อจ้ะพี่น้องเด้อมามาดูบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเด้อจ้ะเด้อ มานำทุ่งไร่ทุ่งนาที่เขาเกี่ยวข้าวเรียบร้อยแล้ว มื้อนี้ก็มาพ่อ มาเจอต้นผักขี้เหล็กยอดงามงามจ้ะพี่น้อง พ่อบ้านก็เลยอยาก แกงผักขี้เหล็กใส่ภาพยนตร์โคนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ ยอดสวยงามมากเลยจ้ะ วันนี้เราจะแกงผักขี้เหล็กนะคะ ชอบกินอาหารบ้านๆจ้ะชอบกินอาหารบ้านๆนะคะ ทุกคน อาหารที่มันไม่มีไขมันมาก เพราะว่าเราอายุเยอะแล้วเราจะกินอาหารมีไขมันเยอะๆมันก็ไม่ไหวนะจ๊ะทุกคน เราก็เลยต้องกินอาหารที่มันอ่ามีประโยชน์ กิน ผักกินหญ้าไปจั่งซั้นแหละพี่น้องจ๋า นี่แหละค่ะพ่อบ้านก็จะมาทำมาหาเก็บผักขี้เหล็กนะคะ อยู่ข้างบนก็ยอดงามงามจ้ะเพราะว่าเมื่อวานก่อนฝนตกใส่ด้วยจ้ะเนาะเลยทำให้เขาชุ่มชื้นนะคะ ทุกคนข้างล่างก็มีพ่อเนี่ย อ่าข้างล่างก็มีนะคะ นี่จ้า สวยงามมากเลยค่ะ ชูสองนิ้วหน่อยค่ะพ่อค้า อ่านี่ค่ะ แกงผักขี้เหล็กนะคะ นี่ยอดงามๆจ้ะทุกคนอยู่ข้างล่างก็สวยจ้ะยอดงามๆนะคะ ทุกคน นี่แหละจ้า อาหารแห้งแรงเฮาบ่แรงเด้อจ้ะเด้อ ชอบกินผักกินหญ้าไปจั่งซี้ละจ้ะวิถีชีวิตชาวบ้านเรา เจอผักข้างทางเราก็เอาไปทำแกงใส่ภาพยนตร์โค อร่อยอร่อยจ้า เนี่ยนะคะดูสิคะเก็บเอาเยอะๆเลย ได้สักหม้อหนึ่ง อ่าพอดีหม้อเลยจ้ะทุกคน ได้หม้อหนึ่งก็จะพอดีกินเลย กินตอนเย็นค่ะ ไม่ต้องกินถึงเช้านะคะ กินตอนเย็นก็พอ อันนี้มีประโยชน์มากเลยค่ะ เป็นยาระบายอ่อนๆนะคะ ทุกคน แกงผักขี้เหล็กนี้มีประโยชน์มากมายทำให้ร่างกายเรา ขับถ่ายของเสียได้แบบ ตามปกตินะจ๊ะทุกคน ระบายอ่อนๆเขาเรียกระบายอ่อนๆจ้ะทุกคน เนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ ผัก กลางทุ่งไร่ทุ่งนา มีประโยชน์ ทำให้เรา ใช้ชีวิตประจำวันของเราอาหารง่ายๆเดี๋ยวข้างล่างก็มีจะพ่อมาแล้วนะข้างล่างก็มียอดลงไปข้างล่างเลยนะคะ ดูสิคะ ดูสิคะ เอออร่อยนะคะ ทุกคนอืม เก็บไปเรื่อยๆค่ะ ต้นเดียวก็พอค่ะหม้อเพราะเนี่ยค่ะ ยอดเขา ยอดเขาก็จะประมาณนี้นะคะ เราก็จะไปต้ม ให้เปื่อยแล้วก็เอา ต้มก็ประมาณสองน้ำจ้ะทุกคน ประมาณสองน้ำแล้วค่ะเนาะ สองสองน้ำนี่ยอดนี้ก็ยังไม่ได้เกะ ข้างล่างอยู่ข้างตามาด้วย เอามาเอามาให้เอามา เอามา นี่แหละค่ะ ว้ายหลุดมือแล้ว มือเล็ก นี่แหละค่ะ มีประโยชน์มากนะคะ ผักข้างทาง มีประโยชน์ปลอดสารพิษจ้ะ แล้วก็เป็นยาระบายอ่อนๆ วิถีชีวิตชาวบ้านจ้าทุกคน สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะคะ เก็บผักขี้เหล็ก ก่อนจ้า